เมื่อชีวิตสิ้นสุดลง เราจะเอาอะไรติดตัวไปได้บ้าง บุญบางอย่างยังตามส่งผลให้เราได้ แม้ในภพหน้า เมื่อเราตายจากโลกนี้ไป แม้ว่าจะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี เช่น เทวดา หรือนางฟ้า ก็ไม่สามารถทำบุญใหม่ได้เหมือนตอนเป็นมนุษย์ แต่ยังมีบุญบางประเภท ที่ยังคงส่งผลให้เราอยู่เสมอ 1. บุญที่เคยทำไว้ในช่วงที่ยังมีชีวิต นี่คือบุญโดยตรงที่เราสั่งสมไว้เอง ซึ่งจะติดตามเราไปทุกภพชาติ 2. บุญที่ได้รับจากการอุทิศ เมื่อผู้มีชีวิตตั้งใจส่งบุญให้ผู้ล่วงลับ ผู้ล่วงลับก็จะได้รับบุญนั้น 3. บุญจากการทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร การชักชวนให้ผู้อื่นทำความดี เหมือนเราร่วมลงมือด้วย เมื่อเขาได้รับบุญ เราก็ได้รับด้วยเช่นกัน 4. บุญจากการสร้างถาวรวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นเจดีย์ วิหาร ศาลา หรือพระพุทธรูปประดิษฐานในวัด ทุกครั้งที่มีผู้ใช้สถานที่เหล่านั้นประกอบคุณงามความดี ผู้สร้างย่อมได้รับอานิสงส์แห่งบุญนั้นไปด้วย ไม่สิ้นสุด ทั้งสี่ข้อนี้ คือ บุญที่แม้ผู้ทำจะล่วงลับไปแล้ว บุญนั้นยังคงให้ผลอยู่ไม่รู้จบ เป็นคำสอนจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 23 แห่งอังคุตตรนิกายจตุกนิบาตว่า ภิกษุทั้งหลาย บุญสี่ประการนี้เป็นบุญที่ตายแล้วไม่ตาย ผู้มีปัญญาพึงกระทำไว้ บุญนั้นจักเป็นที่พึ่งในปรโลก บุญทั้งปวงนี้เป็นสมบัติแท้ที่จะติดตามเราไป แม้ยามสิ้นลมหายใจ และในวันนี้ เราทุกคนมีโอกาสร่วมสร้างถาวรวัตถุที่เปี่ยมด้วยคุณค่า การสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลอง เพื่อเป็นสถานที่ให้ผู้คนได้สักการะ เจริญภาวนา และระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับเป็นบุญใหญ่ ที่จะยังผลถึงเรา และลูกหลานในวันข้างหน้า ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งแห่งมหากุศลครั้งนี้ ด้วยการร่วมบุญสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลอง ณ วัดเบญจคีรีนคร จังหวัดราชบุรี เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทย ขอผลบุญอันยิ่งใหญ่นี้ จงส่งผลให้ทุกท่านประสบความสุข ความเจริญ ทั้งในทางโลกและทางธรรม ตลอดไป